ตอนนี้เราก็มาถึงสนาม Unitedstadium แล้วนะครับ จอดรถ สามสิบ บาทนะครับ ตอนนี้ขบวนชาวกวางกำลังเดินทางเข้าสู่สนามนะครับผม ตอนนี้คนใกล้เต็มแล้วนะครับ สนาม เกือบ สามหมื่น คนแล้วตอนนี้ฮะ รีบไปเร็วครับ รีบไปเร็ว ถามเขาถามเขาอาจจะมีตั๋วเด็ก
ไม่พูดถึงเสื้อ
ไม่ซื้อไม่ซื้อ
ให้ใส่แบบ
อันนี้ชาวกวางก็มากันหลายหนาตาแล้วนะครับผม
กวางกวางโซ่ของทุกคนนะฮะมา paint หน้า paint ตากันได้ครับวันนี้ paint ฟรีไหม ฟรี ฟรีทุกใช้นั่นแหละหนอมาให้กวาง
บรรยากาศที่หน้าสนามนะครับผม
ตอนนี้บูธดีแท็กรู้สึกจะคึกคักเป็นพิเศษเลย
ประตูนะ จะทำทุกอย่างเลย พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ
นะครับ ครับครับตอนนี้ ตอนนี้
นะครับ
ครับ โอ้สวยงามมากครับ ใช่แล้วครับ
โอ้ยซุปตาซุปตาถ่ายรูปกัน
ครับ
ถ่ายรูปกับซุปตาก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บ
แชร์ลง Facebook หรือว่า Instagram นะครับและ เช็คอินที่นี่ครับ สโมสรนะครับ Chiangrai
วันนี้เราอยู่ในเมกาสโตร์ของ Chiangrai นะครับผม ลองใส่ดูก่อนนะแม่
ในที่สุดในชีวิตอ่ะด้วยอ่ะโอเคเก๋เก๋เก๋
จะเป็นช็อปของ Chiangrai นะครับผม
แม่ของพี่เลยนะคะ ลูกที่หนึ่งได้แล้วได้แล้วลูกที่สองลูกลูกที่สอง โอ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ลูกเอาใหม่ เอ้ยอีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่งห้ามพลาดแล้วนะ
จะเป็นบรรยากาศทางเข้าสนามด้านฝั่งหลังโกนะครับผม ฝั่งหลังโกก็จะมีอาจารย์ร้านขายของค่อนข้างเยอะอยู่นะครับผม
ทีวีซีโตชนะนะครับมาในชุดเสื้อสีขาว ผู้เล่นหมายเลขห้าอดิศรพงษ์รัตน์ ผู้เล่นหมายเลขเก้า อดิศักดิ์ไกรสอน
ถึงแล้วครับ สนามยูไนเต็ดของเราครับผม
เรียนเชิญนะครับทุกท่านครับยืนตรงเคารพเพลงสรรเสริญพระบารมีนักกีฬาซ้ายหักครับ
นี่อยู่ที่สนาม Unitedstadium นะครับ Sorry sorry ไม่ได้ไม่
ผิดกฎผิดกฎเลยนะ อ่ะถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันนะครับครับ
ไปคิวไปคิวนั้นต่อ พ่อ พ่อครับ
ได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราเชิญด้านบนนะครับด้านบนยังมีงานที่ได้ใกล้ชิดกับนักฟุตบอลอีกนะครับกับงาน
มูวี่ ขนมอะไรหมดหรือยัง